สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่อำเภอคอนสวรรค์ครับผมตาหน่อยมาอยู่อำเภอคอนสวรรค์ หม้องนี้ก็สิเป็น อิหยังเกาะ ศูนย์ โรงเรียนบ่ ครับผมมีสนาม กีฬากลางอยู่ครับผมฝั่งตรงข้ามก็เป็นอำเภอ คอนสวรรค์เนาะ พายายมาหาหมอครับผม พายายมาหมอนัดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง สิเที่ยงล่ะตาหน่อยก็เลยว่าโอ้ยหิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวเช้าครับผม เพิ่นก็อยู่กับ เฒ่าแม่นั่นล่ะแพรว่า พอดีเอานี่ แอวไปหาแม่ตาหน่อยเลยว่าเออเดี๋ยวข้อยไป กินก๋วยเตี๋ยวจักถ้วยก่อนเด้อข้อยหิวข้าวเฒ่าว่าซั่นมา นี่ เตี๋ยวไก่ สวัสดีครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ ซื้อ รถข้างทาง รถซาเล้งรถซาเล้ง เพิ่นขายอยู่หน้าโรงบาลเพิ่นบ่มีโต๊ะนั่งแหมตาหน่อยก็เลยว่าโอ้ย พอดีมีโต๊ะนั่งอยู่ตัวนี้อยู่ ศูนย์หม้องนี้ว่าซั่น พานี่มาย่างเล่น แล้วเห็นนะ อากาศเย็นดีครับผมอยู่ชัยภูมิ แซ่บ ฮะ ถ้วยละ40 บาท ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เลือด ได้ไก่น่องหนึ่ง ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลย สุดยอด หมอนัดเรา เลยพามา มื้อเช้าก็สิเดินทางกลับ ร้อยเอ็ดพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นช่วงบ่ายๆเพิ่นก็สิ ไปป่า ไปส่งสการ ส่งสการพ่อเฒ่า เป็นอ่าว เป็นอ่าวของแพรวาไหม น้องพอ น้องพอ ตอน ยายก็บ่ทันได้ตรวจอยู่นี่ มาม่าห่อเดียว กินบ่หมดตัวเนี่ย มันโมโหหิวเด้อพี่น้อง เฮาหิวๆ เนี่ย กระเพาะมันสิบีบแหม มันก็เลยได้กินหน่อยๆ อ๋อ เส้นนิดหน่อย สงสัยเป็นโรงเรียนประจำอำเภอครับ โรงเรียนใหญ่ไหม มีทั้งอนุบาล มีทั้งประถม มีทั้งมัธยมมั้ง ตาหน่อยคิดว่านะ แต่ว่าเขียนบ้านจอก บ้านจอกมา โรงเรียนบ้านจอกเนาะ แล้วอยู่ในตัวอำเภอ เหี่ยปาก อีแตน หาเบิ่งยากเด้อ แถวบ้านตาหน่อยบ่มีนะ รถอีแตน แถวร้อยเอ็ด แถวชัยภูมิ <coughs> ยังหลายอยู่ เขาเจ้าใช้ขนมันขนอ้อยไหมพี่น้อง แถวชัยภูมิ แถวกาฬสินธุ์นี่ บางหม่องเขาเจ้าก็อนุรักษ์ไว้ รถขนอ้อย รถอ้อย รถมันหลาย แถวบ้านตาหน่อยก็หมดหน้าขนข้าว ส่วนมากที่มีรถ จะรถแก่ข้าวเนาะ แถวนี้เขาเจ้าหมดหน้าข้าวแล้วเขาเจ้าก็เอาอ้อยเอาหยังนะ มาพูเนาะ ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตาม สวัสดีครับ